มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่หาญกล้า
สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวจาสายทงนะครับ พาพี่น้องไปหาอยู่หากินแบบลูกอีสานนะครับ ว่าจะพากันไปก้นปูครับ กับบ่าวลานะครับ มื้อนี้ก็เดี๋ยวพาไปก้นปูอยู่ทงครับ ไปครับ บาย เอา เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงพื้นที่แล้วนะครับ ซาเล้งคู่ใจนะครับ บ่าวลูกติดนะครับ อยู่กลางดงกลางดอย อยู่กลางป่าไปครับ หาอยู่หากินกันไปครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามกันเลยนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวอุปกรณ์ก็ได้มาแล้วนะครับ นี่ ห้ามขาดคือเสียมครับ เสียมคู่ใจครับ เสียมมือขุดไปเลยครับ บ่แม่นเล็บแมวดิครับ <laughs> ครับ น้ำก็ต้องมีครับ คุครับ ไปกันครับผม หาฮูปูกันมาเนี่ย พี่น้อง พอแล้ว นั่น บ่มีฮูแหย่เลยครับ นี่ครับ นี่
ฮูใหญ่ดีที่
ไง
เดี๋ยวเปิดหาเท่านี้
ไอ้ครับ ดีละ ได้แล้วครับ มื้อนี้ เดี๋ยวผมขอขุดด้วยครับ บาดนี้ครับเด้อ
โอ้ย
เนี่ย บาดนี้ ลูกอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินครับ สุดต้องฝ่าที่แดงกับพ้นครับ เอา แสงใดมีความสุขสำหรับเฮาก็หาไปครับพี่น้อง ได้กบไปมาเด้อ กบไงครับ มีกบไงขึ้นดี โอ้ ก็เป็นฮูน้อยอยู่วะ เอ้ย ฮูน้อยหลาย ฮูใหญ่หน่อย เลิกคนไหนเนาะ
บ่เลิกดอก
สินค้าต้องดีนะครับ ห้ามมีรอยตำหนินะครับเด้อ ดองแตกก็ได้ ต้องยังมันก่อน โอ้ย บ่เลิกกว่านี้ตัวนี้ไหม
บ่เลิก บ่เลิก
นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งครับ โอ้ มีหอดขี้เดียนวะ ขี้เดียนกันนี้ตัวนี้ไหม นี่ครับ นี่ปูแล้วครับ มืดตัวนี้ มาแล้วครับ โอ้ ปูผู้ปูแม่เนาะ นี่ปูผู้ครับ ได้แล้วครับ นี่แหละบ้านเฮาครับ โอ้ บ้านเฮาคือบ้านเฮาครับ ไปหาไปบ้านอื่นแล้วครับ นี่ครับ เก็บใส่ไอ้นี่ครับ ตุครับ ครับ วิธีจับปูก็ใส่ถุงมือนะครับ มันหนีบเฮาก็สบายนิดนึงนะครับ ครับ เดี๋ยวบ่ละยานไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวถามเบิ่งว่าผลงานมื้อนี้ได้หลายไหมครับ พี่น้อง อ่ะ ตอนนี้ขอขุดปูก่อนครับผม เอาละครับ พี่น้อง หลังจากที่ต่อสู้กันมาประมาณแต่ 5 โมงเช้านะครับ จนว่านี่บ่าย 3 4 โมงแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกันครับ ระหว่างว่า แต่ว่าก้นยากขนาดครับ หน้าแล้งครับ <laughs> ครับ เบิ่งว่านี่ครับ นี่ก้นมาครับ มากับบ่าวลาครับ บ่าวลูกติดด้วยกัน นี่ครับ อันนี้ของบ่าวจานะครับ ขุดแบบ 800,000 เลยครับ นี่ครับ ปูมันถึกสับเลยครับ อันนี้ของบ่าวลาครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ ปูนาครับ นี่ครับ คนนี่แหละบ้านนอกบ้านนาเฮากันสิแหละครับ ผมจะอ้อม ทั้งคนอะ ผมจะไปอ้อมเด้อ เพิ่นจะไปเอาไปขายมั้งครับ เพราะได้ค่าแฮงครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็จะพากันกลับครับบัดนี้ครับผม
ครับผม
ลาพี่น้องนะ
อ๋อ สวัสดีครับ
ครับ อ่ะ ผมก็
โอ้ มี
พี่น้อง ไม่เรื่อยๆครับ <laughs> สู้ไปครับ หาอยู่หากิน เดี๋ยวมื้อแลงมีผัดสอง <laughs> เดี๋ยวหากินนกกินหนูกินปลากันไปครับ อยู่กับบ่าวข้างโคก บ่าวลูกอีสานครับ โอเคครับ บรรยากาศพี่น้องเบิ่งน้ำ โอ้ครับ มันนี่ล่ะ บ้านใดก็บ้านเฮา สมบ้านเฮาคือว่าเขาว่าแหละครับ ไปหั้นนี่เป็นบ้านเพิ่น โอเคครับ เจอกันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวจาบ่าวลาลาพี่น้องไปก่อนครับ